ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านคลองตะปิ่นตำบลโพกระต้น จังหวัดลพบุรีกันนะครับ วันนี้ผมจะมาถ่ายแปลงผักของน้องชายนะครับ คือน้องชายปลูกผักกินเองและที่เหลือไปขาย
พ่อแม่ไปขาย
นี้ เราอยากรู้ว่า น้องปลูกอย่างไง ถึงได้แบบผักออกมามีคุณภาพนะครับ ไปชมกันเลยนะครับ ชมมะเขือยาวปลอดสารพิษครับ คือมันจะออกลูกเยอะมาก อันนี้เรา
ไป
อ๋อทำทำเป็น
เนื้อสามลูกสี่ลูกยี่สิบสามลูกยี่สิบสี่ลูกยี่สิบเงี้ย
อืม ก็ไม่แพงอ่ะ แล้วเราก็แบบทำเหมือนรถพุ่มพวงอะไรเงี้ย
ใช่พี่เนี่ยห่อห่อไปใช่
ตะเวนขายตามหมู่บ้าน แล้ว
ใช่
ผลตอบรับดีไหม
ดีดีกว่าไปเช่าที่อยู่ประจำอะไรเงี้ยเนี่ยลูกค้าก็คือว่านี่จรไปเรื่อยไงเราไม่ต้องขาประจำ
อืม แล้วแล้วอย่างหนึ่งเหมือนเหมือนอ่าเราเป็นเรามีลูกค้าประจำ
ใช่ครับไปก็จำได้
เราเข้าไปเนี่ยเขาเขาก็จะจำเราได้
ใช่
อืม
แล้วอย่างผักก็สดเนี่ยครับ
ใช่ มันเป็นอาชีพที่ดีที่สุดอย่างหนึ่งเลยนะครับ
ใช่
กับการปลูกผักขายเองกินเอง ครับวันนี้มาดูแปลงพริกนะครับ ซึ่งปลูกไปเยอะมากนะครับ แม่ปลูกพริกพันธุ์อะไรครับเนี่ย
นะ พันธุ์อะไร
เขาเขาเรียกพริกพันธุ์อะไรครับ เม็ดเบลเลอร์
ไม่ใหญ่พันธุ์อะไรไม่ลืมแล้วเนี่ย
เออแต่คนนั้นมันเป็นอะไรไม่มาถึงถึง
อะไรวะเราก็ลืมเลย
นึกไม่ออกแล้ว
อ๋อปลูกแล้วเอาไปขายที่ตลาดเหรอครับ หรือว่าเอาไปขายตามหมู่บ้านนะแม่
จ้ะว่าค่ะ เออตามหมู่บ้าน
ใครมาซื้อขาย
อืมเป็นที่ต้องการของตลาดนะเนาะ
ใช่
เดี๋ยวไปชมแปลงอื่นกันต่อนะครับ แปลงถั่วพูนะครับ ที่นี่ส่วนใหญ่ผักปลอดสารนะครับ นี่ครับมีเป็ดด้วย เลี้ยงไว้เยอะไหมครับ
แปดสิบเกือบเกือบร้อยอะพี่
ร้อยโอ้ถือว่าเยอะเลยนะครับ
ตายมั่งหมากัดมั่ง
แล้วมันไข่วันหนึ่งหลายลูกไหม
ก็อยู่ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบขั้นขั้นต่ำตอนนี้
อืม
ตอนนี้น้ำมีก็เริ่มไข่หน่อยพี่
ในบ่อก็ปล่อยปลา
ใช่ครับเลี้ยงปลา
อันนี้ต้น
ต้นประยุงอะของหลังละนี่ดิประกาศนี่เหรอ
เดี๋ยวเราจะไปชมแปลงผักกาดกันนะครับ
อย่างนี้ป่ะพี่อย่างนี้ป่ะ
อันนี้อันนี้อะไรนะมะเขือ
เผื่อพี่
มะเขือก็เยอะมากครับสำหรับคนที่จะทำเกษตร
นี่ลูก
หรือมีที่
ลูกดกพี่ลูกดกเนี่ย
แต่ ไม่รู้จะทำอะไร
ดกดกพี่
ดูได้นะครับ อันนี้แปลงข้าวโพดนะครับ อันนี้ข้าวโพดพันธุ์อะไรครับ
พวกขาวพี่พวกข้าวเหนียว
ข้าวโพดข้าวเหนียวนะครับ ทุกตารางที่ดินของบ้านนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นแปลงผักนะครับ สวนมะนาวนะครับ ดกมากนะครับ ดูร่วง เต็มเลยนะครับ
เนี่ยเลี้ยวเข้าแล้ว
ครับ คลิปนี้
จอคุณ
ไร้สาระของเราก็ขอลาท่านไปก่อน
เนี่ยเนี่ยเดี๋ยวกูถ่ายรูปส่งมาให้ไปถึงแล้วลงอ่ะเนี่ยเออเลี้ยวเข้ามาป้อมยามไป
คลิปหน้าเราจะพาไปไร้สาระที่ไหน ก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับ